ณสวรรค์อันกว้างใหญ่ไพศาล ซุนหงอคงพญาวานรผู้บรรลุเป็นเซียน และมีฤทธิ์เดชกล้าแข็งกำลังเดินตรวจตราบนสวรรค์ด้วยความเบื่อหน่าย หลังจากที่มันปราบกองทัพสวรรค์ในครั้งแรก เง็กเซียนฮ่องเต้ได้ประทานตำแหน่งให้เขาอย่างเสียไม่ได้ ตำแหน่งอันสวยหรูที่เรียกว่า มหาเทพผู้เสมอสวรรค์ หรือฉีเทียนต้าเซินพร้อมสร้างตำหนักใหญ่โตให้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป โงคงก็ตระหนักได้ว่า ตำแหน่งนี้มันช่างว่างเปล่าสิ้นดี ไม่มีงานเลี้ยงสำคัญใดที่มันได้รับเชิญ ไม่มีฎีกาใดที่ผ่านสายตา ไม่มีอำนาจที่แท้จริงใด ๆ ในมือ มันเป็นเพียงตำแหน่งลอยๆ ที่ถูกตั้งขึ้น เพื่อกันเขาให้ออกไปจากเรื่องวุ่นวาย และฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความอดทนของโงคงขาดสะบั้นลง ก็คือ ข่าวการจัดงานเลี้ยงลูกท้อของพระนางซีหวังหมู่ งานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสวรรค์ ที่ซึ่งเหล่าทวยเทพและเซียนชั้นผู้ใหญ่ทุกคนได้รับเชิญ ยกเว้น ซุนโงคง มหาเทพผู้เสมอสวรรค์ตนนี้ <laughs> ดี ดีมาก โงคงเข็นเสียงหัวเราะ ในเมื่อพวกเจ้าไม่เชิญข้า ข้าก็จะไปกินเลี้ยงด้วยตัวเองพญาวานรใช้ฤทธิ์แปลงกายเป็นเซียนชั้นสูง ลอบเข้าไปในบริเวณจัดงานเลี้ยงที่ยังไม่มีแขกมาถึง มันเห็นลูกท้อสวรรค์ที่สุกปลั่งส่งกลิ่นหอมเย้ายวน ลูกท้อที่กินแล้วจะมีชีวิตอมตะ มันไม่รอช้ากระโดดเข้าไปเด็ดกินอย่างตะกละตะกลามจนเกือบหมดต้น จากนั้นมันก็ซัดเหล้าสวรรค์ชั้นเลิศเข้าไปอีกหลายไหจนเมามาย ความวุ่นวายยังไม่จบสิ้น ในสภาพมึนเมา โงคงได้เดินโซซัดไปจนถึงวังดุสิต ซึ่งเป็นห้องปรุงยาของไทสร้างเหล่าจิน เทพปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของสวรรค์ โงคงเห็นยาอายุวัฒนะเม็ดทอง ชื่อของยานั้นคือจินตัน ที่ไถสร้างเหล่าจิน ใช้เวลานับกับในการปรุงอย่างประณีต วางอยู่ในนังเต้าหยก โงคงไม่รอช้า มันหยิบยาเม็ดทองคำเหล่านั้น เทใส่ปาก แล้วเคี้ยว ร่วม ร่วม เหมือนเป็นถั่วลิสง บัดนี้ ในร่างของพญาวานรได้หลอมรวมพลังของลูกท้ออมตะ และยาอายุวัฒนะเข้าไว้ด้วยกันทำให้ร่างกายของมันแข็งแกร่งดุจเพชร แทบจะกลายเป็นอมตะโดยสมบูรณ์ เมื่อสางเมา โงคงก็รู้ตัวว่ามันได้สร้างเรื่องที่เลวร้ายเกินกว่าจะแก้ไขแล้ว มันจึงตัดสินใจตีฝ่าด่านสวรรค์เพื่อหนีกลับเขาหัวกัวซาน ซุนโงคงก่อกบฏแล้ว เสียงสัญญาณเตือนดังก้องไปทั่วทั้งสวรรค์
องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ พิโรธจนพระพักตร์เขียวคล้ำ
ทหารสวรรค์ทั้งหมดสิบหมื่นนาย จงไปจับวานอนโอหังตนนั้นมาให้ข้า จับตายเท่านั้น มหาสงครามที่แท้จริงได้อุบัติขึ้น กองทัพสวรรค์นับแสนนายที่นำโดยสี่ขุนพลสวรรค์ และแม่ทัพหลี่จิ้ง เคลื่อนทัพเข้าปิดล้อมเส้นทางหนีของโงคงไว้ แต่นั่นคือความผิดพลาด
หงอคงคำรามลั่น
มันชักกระบองทองสมใจนึกออกมาจากใบหู แล้วขยายใหญ่เท่าเสาหลักชัยสวรรค์ มันเหวี่ยงกระบองครั้งเดียว ทหารนับพันก็ปลิวว่อนราวกับใบไม้ มันเด็ดขนบนตัวออกมาหนึ่งปลอย เป่าลมใส่ ขนเหล่านั้นก็กลายร่างเป็นซุนโงคงนับพันตัว ที่เขาตะลุมบอลกับกองทัพสวรรค์จนปั่นป่วนไปหมด เทพนาจาเข้าต่อสู้ด้วยกงล้อไฟและทวนอัคคี แต่ก็ถูกโงคงใช้กระบองฟาดจนพ่ายแพ้ไป เหล่าขุนพลสวรรค์ที่เก่งกาจที่สุด เข้ารุมล้อม แต่ก็ไม่สามารถแตะต้องกายาของพญาวานอนได้เลย มันคือการต่อสู้แบบหนึ่งต่อแสน ที่โงคงเป็นฝ่ายไล่ถล่มกองทัพสวรรค์จนแตกพ่ายไม่เป็นกระบวน เมื่อเห็นว่ากองทัพสวรรค์ใช้การไม่ได้ เง็กเซียนฮ่องเต้จึงต้องเรียกไพ่ตายใบสุดท้ายออกมา เทพเออหลางเสินหลานชายของเง็กเซียนฮ่องเต้ ผู้เป็นเทพนักรบที่เก่งกาจที่สุดของสวรรค์
การต่อสู้ระหว่างหงอคงและเอ้อหลาง คือที่สุดแห่งการประลองฤทธิ์ หงอคงแปลงร่างเป็นนกกระจอก เอ้อหลางก็แปลงเป็นเหยี่ยวไล่จิก หงอคงแปลงเป็นปลา เอ้อหลางก็แปลงเป็นนกกาน้ำไล่จับ ทั้งสองสู้กันด้วยการแปลงร่าง เจ็ดสิบสอง ท่าอย่างไม่มีใครยอมใคร จนฟ้าดินปั่นป่วน ในที่สุด หงอคงก็ถูกจับตัวได้ แต่ไม่ใช่เพราะการต่อสู้ แต่เพราะถูกไท่ซ่างเหล่าจินขว้างกำไลเพชรลงมาจากเบื้องบน กระแทกเข้าที่ศีรษะจนมันมึนงงและโดนจับได้ในที่สุด แต่เรื่องยังไม่จบ พวกเขาพยายามจะประหารมัน แต่คมดาบของทหารสวรรค์ฟันไม่เข้า ขวานยักษ์ของเทพประหารเด้งกลับ สายฟ้าของเทพสายฟ้าฟาดลงมา
แต่กลับทำให้มันคันยุกยิก
เอาไปเผาในเตาหลอมแปดทิศของข้า
ไท่สร้างเหล่าจินเสนอ หงอคงถูกโยนเข้าไปในเตาหลอมที่ร้อนแรงที่สุดในจักรวาลเป็นเวลา สี่สิบเก้า วันเต็ม เหล่าเทพคิดว่ามันคงกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว เนื่องจากไฟในเตาหลอมคือไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งพลังเต๋า มันเลยเผาไหม้ได้ทุกสิ่งแม้กระทั่งดวงวิญญาณของเทพ แต่เมื่อเปิดเตาออกมา หายนะก็บังเกิดขึ้น หงอคงกระโจนออกมาจากเตาหลอม ไม่เพียงแต่มันไม่ตาย แต่เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์กลับหลอมรวมดวงตาของมันให้กลายเป็นเนตรอัคคี ที่สามารถมองทะลุภาพลวงตาและเห็นร่างที่แท้จริงของเหล่าปีศาจได้ เนื่องจากอาจารย์ผู้สอนวิชาให้หงอคงนั้นเป็นผู้ใช้พลังเต๋าระดับสูง เมื่อได้ฝึกกับอาจารย์จนสำเร็จวิชา หงอคงเลยต้านทานไฟศักดิ์สิทธิ์ในเตาหลอมได้ และบัดนี้มันแข็งแกร่งและโกรธเกรี้ยวยิ่งกว่าเดิม
มันคว้ากระบองแล้วอาละวาดหนักกว่าเก่า ไล่ทุบตีเหล่าเทพตั้งแต่ประตูสวรรค์ชั้นแรกจนไปถึงหน้าท้องพระโรงขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้
สวรรค์ทั้งสวรรค์พ่ายแพ้แล้วโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครหยุดพญาวานรตนนี้ได้อีกต่อไป ณวินาทีที่สิ้นหวังที่สุดนั่นเอง องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ได้ส่งสารฉุกเฉินไปยังทิศตะวันตก ไปยังผู้ที่อยู่เหนือเทพและเซียนทั้งปวง ทันใดนั้น ท่ามกลางความโกลาหล แสงรัศมีแห่งความสงบสุขก็ได้สาดส่องลงมา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระยูไลได้เสด็จมาปรากฏกายขึ้น
เจ้าวานร เหตุใดจึงอาละวาดเช่นนี้
สุรเสียงของพระองค์สงบนิ่งแต่เปี่ยมด้วยอำนาจ ข้าคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ข้าล้มกองทัพสวรรค์ได้ บัลลังก์นั้นสมควรเป็นของข้า หงอคงคำรามอย่างไม่เกรงกลัว พระพุทธองค์แย้มพระสวนแล้วตรัสว่า
ดีล่ะ เรามาเดิมพันกัน หากเจ้าสามารถกระโดดออกจากฝ่ามือของเราได้ เราจะยกบัลลังก์สวรรค์ให้เจ้า แต่หากทำไม่ได้
เจ้าจะต้องยอมรับโทษทัณฑ์ <laughs> หงอคงหัวเราะลั่น ฝ่ามือเล็กๆแค่นี้นะหรือ มันตอบตกลงทันที แล้วขึ้นไปอยู่บนพระหัตถ์ของพระยูไล
พญาวานรตั้งท่า แล้วใช้พลังทั้งหมดที่มีกระโจนตีลังกาหนึ่งตลบ ร่างของมันพุ่งทะยานผ่านหมู่ดาวและกาแล็กซีไปไกลแสนไกล จนมาถึงสุดขอบจักรวาล มันเห็นเสาสีแดงขนาดมหึมาห้าต้นตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เพื่อเป็นหลักฐานว่ามันมาถึงแล้วหงอคงจึงเขียนชื่อตัวเองลงบนเสากลางว่า มหาเทพผู้เสมอสวรรค์ ซุนหงอคงมาถึงที่นี่แล้ว ก่อนจะปัสสาวะรดที่โคนเสาเป็นการเยาะเย้ย แล้วจึงตีลังกากลับมา เป็นอย่างไรเล่า ข้าไปถึงสุดขอบจักรวาลมาแล้ว มอบบัลลังก์มาให้ข้าได้แล้ว มันตะโกนอย่างผู้ชนะ พระพุทธองค์เพียงแค่ยิ้มอย่างเมตตา แล้วชี้ไปที่นิ้วกลางของพระองค์
แล้วนี่คืออะไรกัน
หงอคงเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง บนนิ้วกลางของพระพุทธองค์ มีข้อความที่มันเพิ่งเขียนปรากฏอยู่ และที่โคนนิ้วยังคงมีกลิ่นปัสสาวะของมันติดอยู่จางๆ เสาห้าต้นที่มันเห็น คือนิ้วพระหัตถ์ของพระพุทธองค์ทั้งห้า ตลอดเวลาที่ผ่านมา มันไม่เคยกระโดดออกไปจากฝ่ามือของพระองค์ได้เลย
เป็นไปไม่ได้
หงอคงอุทานและพยายามจะกระโดดหนีอีกครั้ง แต่ก็สายไปเสียแล้ว พระหัตถ์ของพระพุทธองค์ได้พลิกคว่ำลง กลายสภาพเป็นภูเขาห้าธาตุหรืออู่สิงซาน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภูเขาห้านิ้วขนาดมหึมา ทับร่างของซุนหงอคงไว้ใต้นั้นทันที ก่อนจะประทับยันไว้บนยอดเขาเพื่อผนึกฤทธิเดชทั้งหมดของมันไว้ การอาละวาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สวรรค์ ได้จบสิ้นลงด้วยฝ่าพระหัตถ์เพียงข้างเดียว ความสงบสุขได้กลับคืนสู่สวรรค์
แต่สำหรับพญาวานรจอมขบถ
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่ยาวนาน บทเรียนที่จะต้องรอคอยการไถ่โทษในอีก ห้าร้อย ปีข้างหน้า